ในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มเอเลี่ยนในภาคเด็กและลงดันฟาร์มไม่ถึง พัน เลเวล และมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะได้ใช้เอเลี่ยนอะไรในการฟาร์มบ้างนะทุกคน และแน่นอนว่าในเอเลี่ยนในภาคเด็กนั้นมีทั้งหมด สิบ ตัว แต่ว่าผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันชื่ออะไรบ้าง และในการสุ่มเอเลี่ยนผมก็จะใช้วงล้อนะทุกคนก็เป็นวงล้อที่ผมได้เตรียมไว้เลยนะครับ ก็ในวงล้อนี้ก็จะมีทั้ง สิบ ตัวนั่นแหละทุกคนก็ตามในภาคเด็กนะทุกคน และที่สำคัญก็คือเราจะไม่ใช้ ultimate นะทุกคนเพราะว่าในร่างเด็กเนี่ยมันจะไม่มี ultimate นะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนครับและทุกครั้งที่ผมตายผมต้องมาสุ่มเอเลี่ยนใหม่ด้วยนะทุกคนครับเพราะว่าถ้าจะให้ผมใช้เอเลี่ยนตัวเดิมๆไปเนี่ยมันจะไม่มีอะไรตื่นเต้นนะทุกคนก็นั่นแหละนะฮะและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนเออเริ่มบอกไปทุกคนคือคลิปนี้เราจะไปฟาร์มที่ยานวิวแก๊กเหมือนเดิมเลยทุกคนก็คือฟาร์มต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลงไปก็ไม่ได้เข้ามาใน omini x อีกเลยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ฝากไปดูด้วยทุกคนก็คลิปก่อนก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวแรกกันเลยนะครับว่าผมจะได้ใช้เอเลี่ยนตัวอะไรในการฟาร์มนะฮะและนี่นะครับก็คือเอเลี่ยนที่ผมได้เตรียมไว้ในวงล้อสุ่มแล้วนะครับทุกคนก็จะมีทั้งสิบตัวนี้เลยนะฮะก็เป็นโฟอาร์มแล้วก็หมาแล้วก็ปลาแล้วก็เอ่ออัปเกรดแล้วก็ไอ้อะไรเนี่ยไอ้เพชรแล้วก็ไอ้แม่แรงแล้วก็ไฟแล้วก็ผีแล้วก็เอ็กซเรย์แล้วก็ตัวจิ๋วทุกคนก็ประมาณนี้แหละแล้วก็มาสุ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาทุกคนเฮ้ยได้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าขอให้มันเป็นฮิตปาเลยทุกคนอ่ะโอ้โหโฟอาร์มโฟอาร์มมันใช้ดีหรือเปล่าทุกคนโอ้ชิบหายละโอเคทุกคนคือเมื่อกี้เราก็ได้สุ่มมาแล้วนะครับคือตัวที่ผมได้ก็จะเป็นโฟอาร์มนะทุกคนแต่ว่าเอเลี่ยนทุกตัวที่อยู่ในภาคเด็กเนี่ยที่ผมเคยใช้เอาไปสู้กับเวลแก๊กก็จะมีแค่ตัวไฟทุกคนเฮ้ยแต่ว่าตัวโฟอาร์มผมเคยใช้หรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่รู้นะฮะน่าจะยังนะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะใช้โฟอาร์มนะทุกคนผมต้องใช้อ่าตัวเจ็คเลก่อนนะครับเพราะว่าเราเราไม่ใช้ตัวดินเราก็จะไปนู่นไม่ได้ทุกคนชึบโอเคแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ฟาร์มหรอกแค่เอาไว้ใช้เดินทางเฉยๆทุกคนอ่ายานวิวแก๊กอยู่ตรงไหนวะยานวิวแก๊กอยู่ตรงไหนอะอ๋ออยู่ตรงนู้นไงทุกคนเจอแล้วนะครับโอ้โหอยู่ไกลนะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเจ็คเลเราก็ไวอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องใช้ร่าง ultimate อะไรด้วยทุกคนโอเคทุกคนมาถึงแล้วเดี๋ยวขอกลับเป็นร่างเดิมก่อนละกันนะฮะเอ้ยอะไรไม่ได้เอ้ยอย่า bug เอ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยคือตอนนี้ผมมีเลเวลอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบสองแล้วทุกคนก็ยังไม่ได้ฟาร์มตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มตั้งแต่วันนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยแล้วกันเออลืมบอกไปนะทุกคนว่าในคลิปนี้ผมจะฟาร์มในเซิร์ฟธรรมดานะทุกคนถ้าถามว่าทำไมไม่ถ้าถามว่าทำไมไม่ฟาร์มในเซิร์ฟวีเออไม่มีนะครับไม่มีเซิร์ฟวีแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันหมดไปแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยหนึ่งเลยผมต้องแปลงร่างเลยทุกคนเป็นโฟอาร์มใช่ไหมนี่ไงโฟอาร์มทุกคนผมต้องแปลงร่างเป็นโฟอาร์มเฮ้ยชิบหายมาแล้วทุกคน skill แรก skill Z เป็นอะไรไม่ได้ผมจำไม่ได้นะเป็นอุ้ยกระโดดเอ้ยโดนหรือเปล่าทำไมมันไม่สร้าง damage เอ้ยสร้างอยู่ทุกคนแต่ว่าไม่ได้ทุกคนคือเราต้องอยู่ห่างกันหน่อยนะทุกคนแล้วก็ skill X นะครับ skill X เป็นการทุบนะทุกคน skill C น่าจะเป็นการตบโอเคเริ่มจำได้แล้วเอ้ยตัวนี้น่าจะดีทุกคนเออแต่ว่ามันมันวิ่งช้านะครับเพราะว่าถ้าเจอบอสวิวแก๊กนี่เราน่าจะโดนอ่าวิวแก๊กวิ่งมาตุยตูดเราได้ทุกคนเพราะวิวแก๊กมันวิ่งเร็วมากเลยเฮ้ยเฮ้ย skill X ใช้ไม่ได้ C เรียบร้อยทุกคนด่านที่สองครับผมต่อไปเป็นด่านที่สองนะเพราะด่านแรกก็ผ่านไปได้ง่ายอยู่นะไอ้พวกสมุนอะไรเนี่ยผมไม่กลัวอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าไอ้บอสเนี่ยทุกคนคือผมกลัวนะไอ้พวก damage อะไรผมไม่กลัวที่ผมกลัวก็คือว่ามันวิ่งเร็วไงเออแล้วก็โฟอาร์มเนี่ยมันไม่มี skill ที่แบบบินแล้วก็หนีอะไรได้นะทุกคน skill X ไป ผมว่า skill Z ผมจะไม่ใช้ทุกคนเพราะว่ามันอ่ามันเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถตายได้เลยนะอุ้ยอุ้ยแรงนะตบได้ไหมต่อยโอเคได้อยู่ทุกคนอุ้ยชิวนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทำไมมันไวจังอะเฮ้ยด่านที่สามดีกว่าทุกคนคือเมื่อกี้มันยังไม่ตายใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าตายเอ้ยช่างมันเถอะตบไปทุกคนโอ้โห เฮ้ย skill C เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันเฮ้ยได้อยู่ตบไปต่อยโอเคได้อยู่ทุกคนคือลงดันนี้ผมต้องฟาร์มไม่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมถึงจะเปลี่ยนที่ลงดันได้นะก็เหลืออีกเยอะเลยนะครับกว่าจะถึงเจ็ดร้อยห้าสิบใช้เวลานานมากเลยเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจัดการไอ้นี่ก่อนเลยทุบไปเฮ้ยตอนนี้เป็นโอ้ด่านที่สี่แล้วทุกคนจะได้เจอวิวแก๊กแล้วนะครับแล้วก็ตบไปหนึ่งทีต่อยชึบเอ้ยกระโดดเลยดีกว่าทุกคนใช้บ้างนะฮะมันมีไม่ให้เราใช้เอ้ยตายแล้วเฮ้ยต่อไปก็เป็นบอสทุกคนโอ้โหชิบหายแล้วบอสมาอุ้ยยังไงมันมาแล้วทุกคนถ้าผมตายเนี่ยผมได้สุ่มใหม่เลยนะต่อไปอุ้ยดูดิอุ้ยทำไมมันวิ่งวิ่งเร็วมากเลยอุ้ยชิบหายแล้ว เออผมก็ตาย กระโดดอุ้ยทุกคนดูดิครับอุ้ยมันโกงมากเลยนะอุ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้แน่นอนทุกคนถ้าเป็นแบบนี้แต่ผมสู้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเออดูดิเพราะมันวิ่งเร็วมากเลยแล้วเลือดมันก็เยอะมากเลยโอ้โหเลือดลดแค่นี้เองอะยังไม่พันห้าเลยเอ้ยพันห้าไม่ใช่พันเดียวโอ้มั่วเลยตาลาย skill C โอ้โหอะไรไม่ได้ skill C บ้างอีกทุกคนกระโดดก่อนกระโดดหนีดีนะที่โฟอาร์มันมี skill กระโดดหนีทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะไม่รอดเอ้ยไม่รอดเลยแหละ ชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยติด bug เฮ้ยทุกคนมันติด bug มันติด bug อ้าวติด bug แบบนี้ก็ดีดิครับกดเอ้ยเอ้ยชิบหายกระโดดก่อนหนีก่อนทุกคนไม่ไหวไม่ไหว กูตายแน่
มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม
ตายทุกคนโอ้โหเมื่อกี้แม่งมันยากมากเลยนะครับโฟอาร์มก็ยังเอาไม่รอดนะทุกคนก็ไม่เป็นไรทุกคนทุกครั้งที่ผมตายผมก็ต้องมาสุ่มใหม่นะแต่ว่าผมขอให้ได้เป็นตัวไฟนะทุกคนถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าว่าตัวอื่นเนี่ยผมไม่เคยใช้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มใหม่กันนะทุกคนว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ใช้อะไรในการฟาร์มนะทุกคนเป็นรอบที่สองแล้วทุกคนที่เราจะได้สุ่มนะฮะก็เป็นตัวนี่เลยตัวไฟไม่งั้นก็เป็นตัวนี้นะว่าตอนนี้ผมเห็นคนที่เคยใช้ตัวนี้อยู่ทุกคนก็น่าจะใช้ได้นะเฮ้ยตัวอะไรเอ่ยขอให้เป็นตัวดีๆเอ้ยโอ้โหตัวนี้ไม่เลยทุกคนฟาร์มไม่ได้เลยตัวนี้ดิ damage แบบโคตรเบาก็ในครั้งนี้ผมก็ได้เป็นตัวอัปเกรดนะทุกคนในการฟาร์มนะครับก็โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยก็ดีแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยิ่งแย่เลยนะฮะอัปเกรดอยู่ไหนวะแป๊บเดียวเดี๋ยวขอหาอัปเกรดแป๊บเดียวนะครับมันมี skill อะไรบ้างวะมี skill ที่ใช้ในการฟาร์มได้ก็เป็น skill เลเซอร์ทุกคนแต่ว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันบินได้นะครับโอ้โหโอ้อะไรไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าการที่เราจะใช้ skill ให้มันโดนเนี่ยก็คือโคตรยากเลยอย่างเช่นแบบนี้คือ skill C ไม่โดนอยู่นี่หว่าเอ้ยไม่ยากเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่า damage แม่งโคตรเบาเลยแบบเบามากเลยทุกคนเนี่ยแค่ลูกกระจอกนะครับโคตรเบาเลยเฮ้ยแต่ว่า skill มัน cooldown ไวเดี๋ยวทุกคนก็ดีอยู่นะแต่ว่า damage มันช้าป่ะผมว่านะถ้าผมได้อัปเกรดตัวนี้น่าจะได้ใช้ยาวๆเลยทุกคนเพราะว่าเรามี skill บินได้เลยทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นบอสวิวแก๊กเนี่ยมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะฮะเนี่ยเราก็ยิงแบบนี้เลยโอเคเรียบร้อยตายแล้วทุกคนอ่า monster มันจะเกิดตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้ skill ตรงนี้ไปเลยแล้วกันโอ้โหถ้าผมฟาร์มแบบนี้ตอนไหนผมจะเสร็จวะทุกคนดูดีโคตรนานเลยเฮ้ยชิไมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ คือตอนไหนผมจะถึงเจ็ดร้อยวะเนี่ยคือตอนนี้ผมต้องมาสุ่มใหม่อีกแล้วทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยแบบตายเองตายแบบโง่ๆทุกคนก็คือกดผิดนั่นเองรอบที่สามแล้วที่เราจะต้องสุ่มไม่จบไม่สิ้นแน่นอนคลิปนี้ไม่น่าจะถึงเจ็ดร้อยไวอ่าได้ตัวไหนวะเนี่ยเป็นโอ้โหตัวจิ๋วทุกคนผมไม่รู้นะว่าตัวจิ๋วในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่เคยใช้ skill ตัวนี้ได้เลยทุกคนเพราะ skill จิ๋วเนี่ยมันเป็น bug อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่เคยใช้ได้เลยนะสำหรับตัวจิ๋วตัวนี้อ่าไปล่างไปจิกเลยแล้วก็ไปที่เดิมทุกคนเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เลเวลเรามันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้เลเวลอยู่ที่อ้าวทำไมมันอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบหกเหมือนเดิมปะชึบโอเคมาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมต้องรอนาฬิกาให้มันเต็มก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยมันโคตรนานเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ตัวจิ๋วอ่ะไม่รู้นะว่าตัวจิ๋วเดี๋ยวผมจะใช้ได้หรือเปล่าไอ้พวก skill อะไรต่างๆนะอ่าตัวจิ๋วตัวจิ๋วเราอยู่ไหนวะทุกคนอ่ามันชื่ออะไรทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าไอ้ตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะเอ้ยยังไงเนี่ยได้แล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ใช้ skill อะไรได้บ้างนะสำหรับตัวนี้ทุกคนเพราะว่าไอ้เซิร์ฟธรรมดาเนี่ย skill ตัวนี้เนี่ยมัน bug บ่อยมากเลยทุกคนก็คือใช้ไม่ได้นะเฮ้ยใช้ได้อยู่ทุกคน skill Z ทุยปิดลิ้นพันโอ้โหขออภัยด้วยเอ้ยนี่ไงผมเคยเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยผมใช้รถได้ครั้งแรกทุกคนปกติเนี่ยผมไม่ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมใช้ skill ตัวนี้ได้ทุกคนอ๋อคนหนึ่งมีปืนเอ้ยเดี๋ยวก่อนจิ้วจิ้วจิ้วอะไรอะเอ้ยเอ้าหนึ่งไงทุกคนคือผมแบบงงๆนิดหน่อยนะอ่า skill C โอ้โห skill C ยิงได้ป่ะเอ้ยทำไมมันยิงไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวก่อนไอ้ปืนบนหัวรถเราเนี่ยทำไมมันยิงไม่ได้เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรงงเลยทุกคนเดี๋ยวก่อนตายแล้วทุกคนเฮ้ยได้อยู่นะถ้าเป็น skill C เนี่ยน่าจะได้อยู่เนี่ยเอ้ย damage มันแรงอุ้ยโอ้โห damage ทีละหกสิบเลยโคตรแรงทุกคนอุ้ยแรงนะแล้วก็รัวด้วยโอ้โหโกงอยู่แต่ว่าไอ้ skill นี่มันคืออะไรวะเนี่ย warp เหรอ อ๋อ warp ทุกคนเอ้ยชิบหายมึง warp มาทำไมตรงนี้ อุ้ยเกือบตายโอ้โหมันก็ warp ไปตรงนู้นทำไมอ่ะไม่รู้เลย warp ไปหา monster โอเคเอ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยไม่ได้ทุกคนไม่ได้ละไม่ได้ละโอเคเรารู้ skill แล้วทุกคนว่าอะไรไม่ใช้อะไรได้บ้างละเดี๋ยวเราจะเอ่อพยายามใช้แบบปลอดภัยที่สุดแล้วกันทุกคนคือเมื่อกี้เกือบตายนะทุกคนเกือบตายเพราะตัวเองอีกแล้วนะฮะเกือบตายโง่นั่นเอง skill C ไปโอเคใกล้ๆทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยมันไกลไปเอ้ยจุ้ยมันไกลไปนะทุกคนโอเคเรียบร้อยตายแล้วแล้วก็ด่านต่อไปเป็นด่านที่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหมองอุ้ย เอ้ยไปเดียวเจอวิวแก๊กแล้วว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันโอ้โหมันมันเร็วมากเลยทุกคนวางปืนก่อนทุกคนให้มันยิงก่อนนะล่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนมันยิงไม่โดนเราต้องแบบให้มันเดินมาโดนปืนเราทุกคนโอเคประมาณนี้ได้ได้นะได้อยู่เดี๋ยวแต่มันไกลไปปืนยิงไม่โดนโอเคได้อยู่เฮ้ยตัวนี้ง่ายอ่ะเฮ้ยชิวทุกคนตัวนี้ดีตัวดีมากเลยตัวนี้ได้อยู่สี่ร้อยแล้วเฮ้ยชิวจัด โอเคตัวนี้ผมไม่ตายแน่นอนร้อยทุกคนได้แล้วโอ้โหห้าร้อยห้าสิบสามเลยทุกคนเอ้ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยได้แล้วครับผมตัวนี้ใช้ได้นะฮะไปอีกรอบเลยแล้วกันทุกคนเอ้ยเมื่อกี้คือไวมากเลยนะแบบไวมากไวจัดเลยเออทุกคนตัวนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วตัวนี้ผมก็จำไม่ได้ทุกคนคือไม่ได้นับนั่นเองนะฮะทำไมมันเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ monster อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นมอนเออนี่ไง monster ตีไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยตกใจหมดเลยยิงได้แล้วก็ขี่หนีได้โคตรชิลปืนนี้มันยิงโดนไหมเนี่ยโอ้ยไม่โดนว่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนต้องเอ้ยโดนแล้วไอ้วางไม่ได้เดี๋ยวก่อนโอเคได้อยู่โอ้โหแต่ว่า damage หกสิบอ่ะมันแรงจริงนะทุกคนครับโคตรดีน่าจะดีกว่าโฟอาร์มกับไอ้ตัวไฟอีกนะทุกคนในภาคเด็กนะน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเอ้ยหมดแล้วว่ะใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อยโอเคประมาณนี้วางเลยเอ้ยตัวนี้มันไม่เดินไปทุกคนน่าจะติด bug นะครับเออโคตรดีโอ้ยไม่ใช่โคตรชิวโอเคเรียบร้อยทุกคนตายแล้วตอนนี้เป็นด่านที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยด่านที่สี่แล้วทุกคนก็จะเจอวิวอ่าวิวแก๊กแล้วนะครับ อ้าวเรียบร้อยทุกคนคือตอนนี้ผมใช้มาสองลงดันแล้วเอ้ยบอสมาแล้วทุกคนบอสมาแล้วแต่ว่าไอ้นาฬิกาผมตอนนี้มันยังเหลืออีกเยอะเลยนะเออโดนไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยชิบหายแล้วหมดแล้วนี่มันขนาดเดินนะยังไวถ้ามันวิ่งมันจะไวขนาดไหนนะดีนะที่ผู้พัฒนาเขาไม่ให้มันวิ่งด้วยทุกคนไม่งั้นนี่เกิดโคตรโกงเลยนะไอ้ตัววิวแก๊กเนี่ยชื้อปางไปโอเคเก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยละหกร้อยแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่มานี่อย่าเดินมานู่นหกร้อย ห้าร้อยกดวางไม่ได้เอาใหม่โอเคเพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะดีเท่าๆกับอ่าฮิมังกาซอนะทุกคนฮิมังกาซอก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าฮิมังกาซอกับตัวนี้ตัวอะไรมันไวกว่ากันวะทุกคนโอ้โหนิดเดียวเองทุกคนยังไม่โดนได้ไงวะเนี่ยไม่ตายเฉยเอ้ยเรียบร้อยทุกคนได้แล้วทุกคนเป็นห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคชึบเดี๋ยวขอกลับไปร่างเดิมก่อนทุกคนเพราะว่าต้องรอให้นาฬิกามันเต็มนะครับว่าน่าจะอีกประมาณ ห้าหก ครั้งนะทุกคนก็จะถึงประมาณเจ็ดร้อยเลเวลนะครับน่าจะไม่ถึง ห้าหก ครั้งนะเออประมาณสี่ครั้งยังไงตัวจิ๋วแปลงร่างโอเคแปลงร่างเป็นรถเอ้ยรถใช้ไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยได้อยู่ตกใจหมดเลยมาดิมานี่เออมาดิมาดิเออมาดิมาดิมานี่มานี่มานี่ เรียบร้อยทุกคนตายครับผมรอบที่สองก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ กดไม่โดน เอาใหม่ โอเคโดนแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ไกลนะแต่ว่ามันยังยิงโดนเลยดูดิเลือดมันลดอ่ะนึกว่าไม่โดนนะทุกคนชิวจ้าโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นรอบที่เออรอบที่สี่นะครับทุกคนโอ้แป๊บเดียวก็ใกล้จะเจอวิวแก๊กแล้วอ่ะโคตรไวเล่นแบบนี้ได้เลยชิวจัดอ้าวเจอบอสแล้วครับผมวิวแก๊กออกมาดิชึบวางตรงนี้เลยแล้วก็ถอยถอยมาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่มานี่รอให้มันอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วทุกคนก็ขี่วนไปแบบนี้เลยถ้ามันวางปืนได้ประมาณสองกระบอกเนี่ยก็น่าจะโคตรโกงแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยเกือบตายเมื่อกี้ไม่เอาไม่อยากสุ่มมีเดียนใหม่เพราะว่าโอเคได้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมก็ save เลยแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับเข้ามาอีกรอบหนึ่งรอบนี้เป็นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ สี่ร้อยแล้วทุกคนใกล้จะตายแล้วเท่าไหร่ปะเนี่ยสามร้อยหรือเปล่าสองร้อยแล้วทีเดียวเท่านั้นเอ้ยทำไมมันโอเคทุกคนตอนนี้วิวแก๊กมันก็ตายแล้วทุกคนก็เหลือไอ้นี่เลยไอ้อะไรช้าวะไม่จะไปหรือช้าวะเนี่ยไอ้โหล โอเคทุกคนคือตอนนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีคนอ่าขอให้พี่เนี่ยไปเล่นในเซิร์ฟ V ของคนนี้เลยนะครับก็นี่เลยนะก็เปลี่ยนจากเซิร์ฟธรรมดาเป็นเซิร์ฟ V แล้วกันนะทุกคนเพราะว่านั่นแหละนะเปลี่ยนนิดนึงก็อย่าว่ากันนะทุกคนเดี๋ยวพอดีเลยนะครับผมเพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเราฟาร์มด้วยนะครับแต่ว่าน้องคนนี้เขาไม่ได้สุ่มเอเลี่ยนกับเรานะเออคือแบบมันผิดพลาดนิดนึงนะทุกคนก็ไม่เป็นไรแล้วกันให้เขามาช่วยฟาร์มนิดนึงทุกคนเพราะว่ากว่าจะถึงพันเนี่ยก็โคตรนานเลยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ฟาร์มมาถึงหกร้ ร้อยแปดสิบสี่เลเวลนะครับก็ใกล้จะถึงเจ็ดร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยแล้วกันนะฮะน้องก็ตามมาแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเข้าไปก่อนเอ่อตอนแรกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิคือผมยังไม่ตายเลยนะทุกคนคือผมก็จะใช้เป็นเอ่อตัวจิ๋วเหมือนเดิมเลยนะตัวจิ๋วอยู่ไหนวะแป๊บนึงนี่นะครับก็จะเป็นตัวจิ๋วเลยทุกคนแต่ว่าก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะชื่ออะไรไม่ได้อ่านไม่ออกก็ขอไปด้วยทุกคนครับที่ให้พี่ได้ยืมเซิร์ฟฟรีนะครับผมอุ้ยเกือบตายนะเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะได้เป็นรถนะคือโคตรนานเลยชึบแต่ว่าเขาไปไหนไม่ได้ทุกคนเขาว่าแค่นี้ก่อนนะแต่ว่าอ้าวเขาออกไปแล้วทุกคนเออเขาน่าจะให้เราใช้ในเซิร์ฟวีแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมโอเคตายทุกคนเอ้ยแต่ว่ามันยิงได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหถ้ามาใช้ใช้ในเซิร์ฟวีเนี่ยก็คือแบบโคตรดีเลยนะทุกคนแบบไหลลื่นเลยนะเออแต่ว่ามาเล่นเซิร์ฟวีแล้วน้องเขาออกไปเนี่ยก็รู้สึกเงาๆอยู่นะทุกคนแบบว่าเออแบบมีคนเดียวเนาะหายไปเลยนะครับผมก็ต้องไม่เป็นไรแล้วกันยังไงเราก็ต้องฟาร์มคนเดียวอยู่แล้วนะครับผมเออแต่ว่าไอ้ปืนมันหมดมายังวะเนี่ย เออโหยิงไกลโอ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนเราต้องหามุมดีๆนะทุกคน โอเคได้แล้วทุกคนแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเอ็ดเองนะยังไม่เจ็ดร้อยเลยเดี๋ยวเข้าไปต่อทุกคนเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ชิบหายแล้ววีแก๊กมาอุ้ยทุกคนเวลานาฬิกาของผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ยทันหรือเปล่าวะเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้เลเวลเจ็ดร้อยแล้วทุกคนครับยังไงมันก็ถึงเจ็ดร้อยแล้วนะแต่ว่าเหลืออีกห้าสิบเลเวลนะเราถึงจะเปลี่ยนที่ฟาร์มได้ทุกคนแล้วเอ้ยหรือว่าผมต้องขี่วนแบบนี้วะทุกคน เออวนแบบนี้น่าจะได้นะเฮ้ยได้แล้วโอ้โหเกือบตกชิบหายแล้วเฮ้ยแต่ว่าทำไมมันเพิ่มมาแค่หกเลเวลเองอะมาโคตรน้อยทุกคนต่อไปก็ฟาร์มไม่ถึงห้าเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มไม่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนะ คือตอนนี้ผมฟาร์มมาถึงเจ็ดร้อยสี่สิบหกเลเวลแล้วนะครับผมก็โคตรนานเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็วางปืนก่อนเลยน่าจะอีกประมาณ สองสาม รอบนะครับถึงจะแปดร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเปลี่ยนที่ฟาร์มกันนะแต่ผมไม่รู้นะว่าที่ฟาร์มต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะโอ้ยหมดไหมล่ะโอ้ยโอ้โหติดอะไร เอ้ยเมื่อกี้ติดอะไรวะทุกคนช่างมันแล้วกันเดี๋ยวขอวางตรงนี้เลยโอเค จิ้ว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 โอ้โหยิงทะลุไปนู่นเลยอะทุกคนชึบแต่ว่ามัน cooldown ไวนะเออดีว่ะ cooldown ไวมากเลยเอ้ยติดติดอุ้ยติดอุ้ยอุ้ยตก โอเคทุกคนคือตอนนี้นี่พี่ก็ฟาร์มมาถึงเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนที่ฟาร์มกันนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนดีกว่านะครับว่าอ่าที่ฟาร์มต่อไปเนี่ยพี่จะได้เอเลี่ยนอะไรไปฟาร์มเป็นทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับหลังจากที่เราไม่ได้สุ่มมานานมากเลยนะหรือว่าจะเป็นเอ็กซ์ซเรย์แน่เลยทุกคนชิบหายแล้วเอ็กซ์ซเรย์แต่ที่ฟาร์มต่อไปเราเจอกับบอสอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงนะคือจำไม่ได้อะโอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็กลับมาแล้วนะแต่ว่ากลับมาปุ๊บเด็กก็เห็นน้องคนนี้เข้ามาเลยนะทุกคนแต่ว่าเขาว่าอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้นึกว่าใครเออกำลังจะไปที่ฟาร์มคือเมื่อกี้พี่ไปดูมาแล้วนะครับว่าต่อไปเนี่ยที่เราจะฟาร์มมาอยู่ที่ไหนนะพี่ทำอ่าอะไรเนี่ยพี่ผมทำโอเคทุกคนคือตอนนี้พี่ได้เอาผู้ช่วยมาแล้วทุกคนก็คือน้องเจ้าของเซิร์ฟนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนะครับผมนี่เลยทุกคนที่พี่จะฟาร์มต่อไปก็คือตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โหอ่าตรงไหนวะตรงนี้เหรอโอเคทุกคนยังไงเจอแล้วนะครับเดี๋ยวแปลงร่างเป็นตัวเดิมก่อนเอ้าเดี๋ยวกลับร่างเดิมไม่ได้ชิบหายแล้วทุกคนอ้าว เมื่อกี้ไฟดับเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เน็ตหลุดนะทุกคนเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นตัวที่เราสุ่มได้นะทุกคนตัวที่พี่สุ่มได้ก็จะเป็นตัวอ่า เอ็กซ์เล็กนะทุกคนก็เป็นตัววิ่งเร็วนี่ไงตัวนี้นะทุกคนครับ ตายชิบหายแล้วโอ้โห คือแบบเราต้องแบบว่ายังไงอ่ะเราจะไม่ให้มันโดนเพื่อนโอเคทุกคนเมื่อกี้ผมก็ตายไปนะเดี๋ยวเราจะมาเป็นเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มใหม่นะทุกคนโอ้ยโอ้โหไอหมาชิบหายเอาหมามาทำไมเดี๋ยวโอ้โหโคตรกากเลย อุ้ย ตายอุ้ยตาย อุ้ยตาย อุ้ยตาย อะไรวะเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะได้หมาอีกแล้วทุกคน ถ้าได้หมาเนี่ยก็คือแบบพอเลยนะเอ้ยเดี๋ยวโฟอาร์มอยู่ไหนวะเออนี่ไงโคตรอยู่ไกลอยู่โคตรไกล เออมาดิ skill C ตบเปี้ยงเอ้ยอ้าวเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเอ้ยอยู่ดีมันก็ว้ามาตรงนี้ทุกคนเอ้ยอะไรวะโคตรงงเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวหยุดเวลาหรือเปล่าวะทุกคนอันนี้ไปดูอ้าวเฮ้ยหายชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยกระโดดก่อนเอ้าเดี๋ยวก่อนทำไมมันว้ามาที่เดิมมาทุกคนอันนี้ผมไม่เข้าใจ ชึบเอ้ยแต่ว่าบอสตอนนี้มันเป็นบอสอะไรทุกคนช่วยหน่อยฆ่ามันเออนั่นแหละอุ้ยเกือบตายชิบหายโดนอะไรวะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันว้ามาที่เดิมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตายเฮ้ย อะไรทุกคนคือแบบมันมันว้ามามันมันเป็นไรมันว้าอันนี้ผมไม่รู้เลยสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันโอ้โหเมื่อกี้คือเราได้โฟอาร์มนี่คือดีแล้วนะเอ้ยได้แอปเกรดก็ดีอยู่มันบิน ได้ปลาตากแห้ง ชิบหายแล้วได้ปลาตากแห้งได้ปลาตากแห้งโอ้โหพูดอะไรไม่ออกเลยเฮ้ยตัวนี้มันมี skill อะไรบ้างวะจำไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวขอลบแป๊บนึง เดี๋ยวอ่า skill นี่เป็น skill อะไรอ่ากระโดด สนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหสับ skill C อะไรวะเนี่ยแต่ละ skill เอามัน ช่วยด้วย เอา ช่วยด้วยช่วยด้วยน้องช่วยพี่ด้วย ฆ่ามัน <laughs> ปลาตากแห้งเมื่อกี้ไม่ไม่ดีโคตรไม่ดีเลยแหละไม่เอาขอเป็น Heat Blast ก็ได้อัปเกรดก็ได้โฟอาร์มโฟอาร์มเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยได้โอ้โหได้โฟอาร์มทุกคนดีอยู่ดีอยู่โอเคเตรียมงานมาแล้วทุกคนคือผมจะฆ่าให้ถึงด่านที่สามก่อนนะแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะให้น้องเขาจัดการนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราแบบทำพร้อมกันเนี่ยมันอาจจะฆ่ากันเองได้เลยทุกคนโอเคแปลงร่างก่อนเลยนี่ได้โฟอาร์มมาก็ดีเหมือนกันคือเมื่อกี้ตายโคตรรัวตายเพราะ monster บ้างตายเพราะน้องเขาบ้างนะฮะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวเอาทำไมมันว้ามาที่เดิมเอ้าดูดิทุกคนหรือว่ามันแบบออกไปไกลกว่านี้ไม่ได้ทุกคนคือมันจะว้ามาที่เดิมเลยนะเออด่านที่สองเฮ้ยเดี๋ยว skill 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 กระโดดก่อนครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันว้ามาอีกแล้วเฮ้ยใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นผมว่านะเราต้องอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเรามาดูว่าถ้าเราเดินมาตรงนี้เนี่ยไอ้ monster มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะเพราะว่ามันจะว้าไปอยู่ตรงนู้นได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกด skill มันไม่ได้อะ แล้วมัน cooldown C ตบโอเคทุกคนอ่ารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไปโดนอยู่ต่อยได้ไหม ชึบโอเคได้ทุกคนกลับร่างเดิม แล้วก็ที่เหลือก็ฝากด้วยนะน้องโอเคเดี๋ยวก่อนขอขึ้นประมาณประมาณนี้แล้วกันทุกคนโอ้โหเฮ้ยตัวนี้มันตัวอะไรปะเนี่ยอลังการอะไรวะเลยอุ้ยอุ้ยนี่มันบอสใหม่นี่ว่ะตัวอะไรวะบอสโคตรเท่เลยทุกคนโอ้โหเลือดพันแปดนะครับผมน่าจะได้อุ้ยโคตรโหดตัวนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ตามที่ผมคิดไว้นะทุกคนคือตอนแรกเนี่ยพี่จะตั้งใจว่าจะมาทำคนเดียวนะฮะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยให้พี่ยืมเซิร์ฟวีนะฮะก็เลยแบบเออช่างมันไม่เป็นไรให้ให้น้องเขามาช่วยเลยแล้วกันนะทุกคนนะครับผมคนดูก็น่าจะไม่ว่าผมนะครับเพราะว่ากว่าจะฟาร์มไม่ถึงหนึ่งพันนี่ผมบอกเลยว่าโคตรนานนะทุกคนครับไอ้บอสมันอยู่นิ่งนะครับเพราะว่ามันตามผมอย่างเดียวนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ยเอฟเฟกต์ร่างกายชึบเรียบร้อยทุกคนได้แล้ว สี่ร้อย เอ้ยแต่ว่าอะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนอู้หูเพิ่มมาเยอะนะเจ็ดร้อยหกสิบสองแล้วอะเหมือนเดิมเลยทุกคน step เดิมนะครับผมเดี๋ยวจะแปลงร่างเป็น four arm เหมือนเดิมเลยนะนัดเดียวตายหรือเปล่าไม่ตายเรียบร้อยทุกคนตายแล้วผมว่าบอสตัวนี้เนี่ยน่าจะวิ่งเร็วเท่าๆกับวิวแก๊กนะทุกคนอ้าวด่านที่สี่เองเหรอเนี่ยอู้แต่ว่าตัวมันเริ่มเยอะขึ้นนะเออประมาณนี้แล้วก็ทุบไม่ได้นะครับผมกระโดดแทนแล้วกันกระโดดโดนเอ้ยโดนอยู่แล้วก็ X ไปเอ้ย X เอ้าเดี๋ยวก่อนเอ้ย X โดนอยู่อะไรไม่ได้ลิ้นพันทุกคนเดี๋ยวก่อนโอ้มันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนดิเอ้ยมันว้ามาทำไมที่นี้มันว้ามาตรงนี้อ่ะมันว้ามาตรงนี้อ่ะครับทุกคนเรียบร้อยตายเลยอะไรวะมาสุ่มเลยเฮ้ยนี่ไง เอ็กซาลาเล็กเอามาทำไมฮัลโหลโอ้โหว่ายังไงมันก็ไม่รอดอ่ะเออเพราะว่าตัวมันแบบไม่ค่อยดีนะสำหรับผมอ่ะไม่ค่อยดีนะถ้ามาฟาร์มตัวนี้อ่ะทุกคนเออทำไมมันเกิดช้าจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยเร็วๆหน่อยดิไปรุ่นใจเราเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหต่อเร็วต่อเร็วไม่ช่วยอะไรเลยเฮ้ยได้โอ้ผมว่าผมได้อัปเกรดอ่ะเฮ้ยแต่ว่าอัปเกรดน่าจะได้อยู่นะทุกคนแต่ว่า damage มันโคตรเบาเลยนะเฮ้ยยังไงมาได้ไหมละกด C ดูนะครับว่ามันจะ เอ้ยโดนหรือเปล่าอ่ะทำไมมันรู้สึกโอ้โหทำไมเลือดมันไม่ลดเลยทุกคนไกลไปเหรอเฮ้ยยังไงโดนแล้วทุกคนโอ้โหเมื่อกี้มันไกลไปก็ไม่ได้นะแล้วถ้าผมเจอบอสล่ะจะรอดไหมเนี่ยไม่รู้อ่ะต้องลองก่อนทุกคนยังไง damage ไม่โดนอีกแล้วได้ตัวจิ๋วอีกแล้วทุกคนโอ้โหดวงก็ดีโอเคติดโอเคแบบนี้ง่ายเลยทุกคนเฮ้ยอย่าหลุดนะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนอย่างนิดเดียวสองร้อยละตายโอ้โหยังไม่ตายนิดเดียวเองอ่ะไม่เป็นไรยังไงมันก็ตายอยู่ดีทุกคนวางเลยจึ๊บเรียบร้อยทุกคนโอ้โหกว่าจะผ่านก็ตายโคตรเยอะเลยทุกคนแล้วก็สุ่มบ่อยมากเลยนะกว่าจะได้ตัวดีๆแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวขอ save ก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้คือฟาร์มมาถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามเลเวลนะครับผมโอ้โหนานมากเลยนะบอสมันสู้ไม่ยากนะทุกคนที่มันยากเพราะว่ามันเป็นที่ลงดันนี่แหละมันจะ warp อะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยอย่าหลุดนะอีกนิดเดียวตายชึบเรียบร้อยทุกคนเจ็ดร้อยแปดสิบสามแล้วครับผมแต่ว่าผมต้องรอนาฬิกาให้มันเต็มดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมตัวใครที่มาดูมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเกือบอุ้ยอุ้ยโอ้โหอย่า warp มัน warp มาตรงนี้แล้วอุ้ยเมื่อกี้บอสมันกำลังติดเสาเลยโอ้โหดุดแล้วทุกคนไม่น่าเลยเป็นเพราะ warp ไม่เป็นไรมันน่าจะติดง่ายอยู่ผมรู้ trick อยู่ทุกคนเดี๋ยวก่อนผมรู้วิธีทุกคนโอเคเดี๋ยวก็ติดเสายังไงติดเสาแล้วทุกคนง่ายไหมรู้วิธีมันก็จะง่ายแบบนี้ทุกคนครับก็แค่ขี่วนๆแบบนี้มันก็ติดเองแล้วก็วางปืนไปเลยเพราะว่าไม่น่ารอดอะยังไงก็ผ่านผ่านฉลุยเรียบร้อยทุกคนได้มาแล้วนะครับผมเป็นแปดร้อยเลเวลนะฮะเจอบอสหรือยังวะเนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห warp มาหาบอสเลยเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังพูดเลยว่าเจอบอสหรือยังอะไรวะมันทำไมมัน warp บ่อยอย่างวะทุกคนมัน warp บ่อยทุกคนจะตายเพราะว่ามัน warp เนี่ย warp ไปที่อื่นก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ว่ามัน warp ไปหาบอสเองนี่สิโอ้โหสมุนยังไม่ตายเลยทุกคนเดี๋ยวก่อนต้องขี่วนก่อนทุกคนโอเคสมุนตายละเดี๋ยวเราจะทำให้มันติดตรงนี้เหมือนเดิมไหมทุกคนเฮ้ยติดแล้วติดแล้วโอเคติดง่ายอยู่ติดง่ายอยู่รอปืนปืนเสร็จก็วางตัวนี้เลยแล้วกันเอ้ยชิบหายไม่โดนเฮ้ยโดนอยู่ทุกคนพันสี่พันสามเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมได้ฟาร์มมาถึงเก้าร้อยสี่สิบสองแล้วนะครับผมก็ใกล้จะถึงเก้าร้อยห้าสิบแล้วนะเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วหลุดไปมันหลุดโอเคเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบ ชิบหายเอ้ย warp ไปหาบอส เฮ้ยโอ้มันจะ warp อะไรวะโอ้ไม่เข้าใจอ่ะเอ้ยเรียบร้อยทุกคนได้พอดีเลยเอ้ยนี่ไงเก้าร้อยห้าสิบพอดีเลยทุกคนเกือบโดนบอสฆ่านะครับผมแล้วก็เลือดเรามีแค่ห้าสิบเองนะถ้าโดนเนี่ยก็คือตายเลยแล้วตอนนี้ผมก็ฟาร์มได้มาถึงเก้าร้อยเก้าสิบสามแล้วทุกคนก็คืออีกนิดเดียวนะก็อีกไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะถึง หนึ่งพัน แล้วทุกคนเดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นไอตัวจิ๋วก่อนเลยนะครับผมนี่เลยเอ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างเป็นรถก่อนอ่ารถยังไม่มาเลยรถดีเลยเออนี่ไงรถมาแล้วกูจะมาโคตรนานเลยเอ้ยโอ้โหอย่า warp ดิตัวนี้โคตรแบกเลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้นะบอกเลยว่าฟาร์มฟาร์มไม่ไปไหนแน่นอนโอเคตายอยู่แล้วทุกคนตายอยู่ตายอยู่เฮ้ยอุ้ย ก็ช่างมันละกันทุกคนถ้าผมตายผมก็ต้องมาสุ่มใหม่นะฮะเพราะว่าเราจะไม่โกงกันทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาสุ่มว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ตัวอะไรนะโอ้ได้เอ้ยตัวจิ๋วตัวจิ๋วเอ้าทุกคน ได้ตัวจิ๋วอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนไม่ใช่ว่าผมได้ติดต่อกันสองครั้งเอ้ยไม่ใช่สามครั้งเลยเราเนี่ยเฮ้ยได้ตัวจิ๋วอีกแล้วโอ้โหดวงโคตรดีวันนี้ทำดวงมาจากที่ไหนวะเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้ผมตายเพราะว่ามัน warp นะมันจะ warp อะไรขนาดนั้นโอ้ไม่เข้าใจเลย มาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะ หนึ่งพัน เลเวลเลยหรือเปล่านะหรือว่าไม่ต้องลงอีกอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็ไม่รู้ทุกคน ต้องรอดู อ่าพันสามแล้วทุกคนพันสองรอยาวๆทุกคนเออเก้าร้อยแล้วเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยโถอะไรวะเนี่ยชึบผ่านเรียบร้อยทุกคนอุ้ยเอ้ยหนึ่งพันนี่ไงหนึ่งพันแล้วทุกคนเรียบร้อยทุกคนคือเป้าหมายในวันนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมก็อ่าฟาร์มให้มาถึง หนึ่งพัน นะฮะโอ้โคตรนานเลยนะกว่าจะมาถึงทุกคนเดี๋ยวขอกลับร่างเดิมก่อนนี่เป็นไงหนึ่งพันสองโอ้โหได้เงินมาเยอะเลยนะเนี่ยไอ้ทุกคนก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าเงินตัวนี้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรบ้างนะนอกจากซื้ออ่า wakeboard เอ้ยอะไรนะสเก็ตบอร์ดเลยทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะส่วนใครที่อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยว่าอยากให้ผมไปเล่นแบบอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ช่วยกันกดติดตามมาถึงทุกวันนี้นะทุกคนแล้วก็ช่องผมเนี่ยได้มาถึง หนึ่งพัน ก็ถือว่าไวมากเลยนะครับทั้งที่พี่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะแต่ว่าหลังจากนี้พี่จะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆขึ้นได้ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะได้บ่อยขนาดไหนนะแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะทุกคนก็เป็นคลิปนี้แล้วก็คลิปนู้นคลิปนั้นคลิปนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะทำ playlist ให้นะทุกคนพี่ก็ทำ playlist ไว้แล้วนะทุกคนก็ไปดูจาก อี พี แรกจนถึง อี พี ปัจจุบันได้เลยนะครับผมสำหรับที่ใครยังไม่ได้ดูนะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคนพูดมาเยอะแล้ว